まもなく戦闘エリアです。各員、出撃お願いします。作戦開始。
ปราบขโมยโอ้โหสีไอ้เหี้ยกัปตันอเมริกา ปาด ช่างแต่งสีก็ว่าแหละไอ้ฮาเบอร์สี่ ทำไมมึงเตรียมตัวนานจังฟ้าไอสัตว์เอ้ยแต่งสีนี่เอง โอเคสวัสดีครับผมตัวฟูมาสเตอร์ครับผม Battle Operation 2 นะครับผม <laughs> กว่าสีมากเลย นี่อยู่กับเจ้า gouf Custom ของ Norris นะครับผมนะ ตัวแผ่นเก่าๆยิงไม่ตันสักที แต่มีท่านผู้ชมแนะนำมาว่าถ้ายิงตันไวเป็นปืนเขาเรียกว่านะปืนกลมือดีกว่านะผมเกตลิงติดโล่มันตันช้านะผมนะเขาว่ากันนะ โอ้กัปตันกูตามกัปตันไป
中継地点を敵に確保されました。
เสียงขาใครพังวะ เสียงขาใครพังวะ เจออเล็กซ์ด้วย ข้างบนไข่วะผมมองไม่เห็น โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเกิน Increase Armor อยู่ข้างหน้าผม กัปตัน กัปตันทำไมเขาทำเสือก็มาได้ลูกเสือแล้วกัปตัน โอ้โอ้โห คนมันเต็มเลย เอากูตายแน่อย่างงี้ หลบหลังกำแพงแล้ว ไอ้เหี้ย ว่าจะได้ตีแล้วแต่กูเชี่ยตกใจ เรดาร์ผมพังอ่ะ รถพังโคตรนานเลย กัปตัน ดู something please cap อะไร เย่เย่ เย่ตลอดตายแล้วกู ก็แค่นี้โอ้ โห นี่เชี่ยกูกิ้งไม่ได้แล้วแต่ว่าแต่กูเห็นเพื่อนอยู่ข้างหน้ากูไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยกัปตันทำมันสักอย่างดิโอ้โหตายแล้วไอ้เหี้ยกัปตันกูเดิน เดินเป็นเพื่อนเลยห่า โอ้ยังอุตส่าห์โดนอีก เพื่อนกู โซกระบือ ไอ้เหี้ย เรื่องลาดมึงนี่แม่นเหลือเกิน ไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้ มันโดนยากเหลือเกิน ต้องตันก่อนแหละไม่ตันมันก็ยิงไม่โดนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟาดแส้ไม่โดน มันยากลำบากมากเลยพูดตรง แล้วเพื่อนกูแม่งโคตรบังเลย ไหนว่าตันไวไงไอ้เหี้ย เอ้ยสู้ได้อยู่ โอ้โห เต็มตังกูเลยเพื่อน จิม3กูนี่ทิ้งมึงเลยอย่าทิ้งกูสิ ไอ้เหี้ยมึงคนเปิดอ่ะโอ้โห โคตรแซดเลย บอกแล้วอย่าตีโดนเพื่อนไม่เชื่อกู เป็นไงล่ะตีโดนเพื่อน ชีวิตบรรลัยไหมล่ะมึงโอ้แล้วกูขาพูดเล่น ไอ้เหี้ยผมติดขาเวล4ขาก็ยังพังเลยเหรอเนี่ย อะไรวะ พลาดเลยอ่ะมัน ไอ้เหี้ยเบอร์5คือถ้าเกิดว่ามึงไม่ตีโดนเพื่อนอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้นะเว้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยเพื่อนตีกันเองมันเสียจังหวะมากเลยนะเว้ย ผมถึงซีเรียสเรื่องการตีเพื่อนกันเองไง มันความอยู่ความตายเพื่อนเลยนะ อะไรอีกอะไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรโอ้ย โอ้ย จอพังอีกแล้วเรดาร์กูเนี่ย กูไม่มี auto lock กูก็สู้มึงได้ไอ้สัตว์ มาดิ หลังกูอีกแล้ว ตายไปซะตายไปซะมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะเออ ไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยกูขึ้นไปเอามึงแน่ไม่ต้องห่วง มึงไม่ต้องห่วง มึงต้องตายนะมึงอ่ะมึงต้องตายไอ้เหี้ยมึงไม่ตายวะไอ้สัตว์ตันโคตรยากเลยปืนเนี่ยตันยากเหี้ยหนาเนี่ย เหี้ยปืนมึงโคตรแซดเลยเฮ้ย ตันยากเลยขนาดนั้นว่าปืนน่ะกูถามจริง ใช้ปืนสองนำเลยพี่ครับ ครับ ครับ จะพยายามครับ ยึดค่ายก่อนแป๊บนึง ลองดูไหม มาปืน2นำเลย กูไม่ใช้แล้วปืนแกตลิง ตันโคตรยากเลย ไอ้มึงอย่าแจกดิโอ้โห ตายเพื่อนกูตายเงี้ยกูเป็นรายต่อไปเฮีย กูถอยเลยเฮียเอ้ยโอ้โหคลัสเตอร์หมดอีก บัตอัพเฮียอะไรล่ะถอยดิห่าอยู่ทำคุยเลย อยู่ทำเฮียอะไรล่ะ อ้าวใครอ่ะ โอ้โห กูสาได้ลำดาบแต่ ตัวยิงเยอะเกิน โอ้โหชาร์จปืนเอาเร็วเร็วเอามาปืน เฮ้ยเบอร์หนึ่งโอ้โหเดินโง่เกิน อือ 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 เอาดิ ถอยดิ ไหนอะตันง่ายวะไอ้เหี้ยยิงกูล่อหมดแม็กแล้วเนี่ย เหม็นตันเลยอันนี้เพื่อนตันก็ไม่นับ เยี่ยมไปเลยจอร์ดี้ เนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้มาลาไซเนี่ย มาลาไซหน้าหนอนเนี่ยมึงเอาแม่งดิ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโดนกูเพื่อน ผมไม่ดูแต้มเลยชนะป่าวะ ไอ้เหี้ยชนะอยู่สัตว์เอ้ยแม่ง โอ้ยกูละเหนื่อยใจกับทีมนี้จริงๆเลย เหนื่อยชิบหายเลยแต่ละคนไอ้เหี้ยแต่ ไอ้ผมไม่อยากจะบ่น จริงๆผมไม่อยากบ่นกับตัวละครนี้นะไม่ใช่ตัวละครไอ้ gouf custom มากเลยอ่ะคือจริงๆผมพยายามจะเล่น ตัวนี้หลายครั้งนะแต่ว่าตัวนี้มันแบบ มันไม่ค่อยเข้าโฉลกผมเท่าไหร่อ่ะคือด้วยความที่ว่าเกตลิงมันอ่ะ พุ่งตรงเลยนะไอ้เหี้ยตันโคตรยาก ตันโคตรยากเลยคือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยแล้วแบบ ยิงเนี่ยคือผมยังหาไม่ได้เลยว่าเอ้ยผมไปตันศัตรูได้ตอนไหนวะด้วยปืนกล เกตลิงหรือปืนกลมือเนี่ยผมยังตันใครไม่ได้เลยอ่ะ จริงๆอ่ะตัวนี้ stat ดีมากเลยนะ เรื่องของ stat melee ที่แบบว่าโอ้โหไปเกิดเป็นตัวสาย late ที่แบบว่า melee แบบค่า melee แบบเด่นมากแบบสูงมากๆเลยนะแล้วก็มีอาวุธแบบว่าแส้แล้วก็ดาบที่ฟันได้3ที ซึ่งมันดีเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกไปตัวละครไม่ใช่ตัวละครดิทำไมผมจะติดคำว่าตัวละครจังว่าไอ้ gouf custom เนี่ยมันเป็นหุ่นที่ค่อนข้างจะ patch เก่าพอๆกับเกียวกุ๊กชานะครับผมนะจำเป็นต้องมีเพื่อนในการ support ที่แบบว่าคอยยิงตันให้นะครับผมนะแต่ถามว่าตัวเองยิงตันได้มันก็ตันได้เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเทียบกับแบบว่า ทรงที่แบบว่าไป 1-1 กับอเล็กซ์อย่างนี้อเล็กซ์ถ้าถือ beam rifle ชาร์จปืนประมาณ 2.5 วิ ประมาณนะผมจำไม่ผิดประมาณ 3 หรือ 2.5 วินี่แหละ ถ้าเกิดไปเทียบกันภายใน 3 วิถ้าเกิดว่าอเล็กซ์ชาร์จเต็มก่อน และยิงโดนผมก็คือจบ แต่ถ้าเกิดว่าผมยังยิง Gatling อยู่ภายใน 3 วินั้น ต่อให้โดนครบทุกนัด แต่ว่ามันยังไม่ stun ทางนี้ก็ต้องทางผมอาจจะต้องเสียเปรียบนิดนึงนะและอย่างคือตัวเชี่ยเนี่ยแม่งกลิ้งไม่ได้นะครับผมนะ <laughs> ย้ำอีกครั้งคือกุฟแม่งกลิ้งไม่ได้ ถึงแม้มี restat หรืออะไรหลายๆอย่างเขาจะดีเพียงแต่ว่ามันกลิ้งไม่ได้ Maneuver Armor มันก็มีมันมี ตีได้3ครั้งมันดี เพียงแต่ว่าปืนตันมึงไม่มี พูดตรงๆ <laughs> คือพูดตรงๆเลยปืนตันมึงไม่มี มันตันได้มันตันได้แต่มันใช้เวลา ถ้าเกิดว่าไปเทียบปืนกลน่ะ อย่างสมมติว่าปืนกลของเจ้าpower gym อ่ะ power gym จะมีปืนอยู่2กระบอกคือปืน beam rifle ที่แบบว่ายิงตันได้ทันทีกับปืนกล ซึ่งปืนกลเนี่ยมันลั่นไวยิงครบหมดแม็กก็คือตันได้ ผมเลยมองว่ามีประโยชน์กว่าคือมันมีเป้าหมายไงคือยิงหมดแม็กคือ stun แน่นอน แต่ว่าไอ้เชี่ยเนี่ยมึงมี80กว่านัด <laughs> มึงมี80กว่านัดนะมึงจริงๆไม่ตันเลยอ่ะแล้วผมทำยังไงวะสำหรับตัวละครนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Gundam Battle Operation 2 นะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าเลือกได้ในคอร์ส 450 ผมพูดตรงๆเลยว่า ตัวที่เก่งกว่า Gouf Custom มีอีกเยอะครับผมนะ อาจจะเป็น Gouf อีกตัวหนึ่ง Gouf MB หรือ WB อะไรสักอย่างนะผมได้เป็นตัวบาซูก้าที่สามารถถือบาซูก้าแล้วก็ปล่อยแส้ได้นะผมตัวนั้นจะดีกว่า แล้วก็ movement ที่แบบว่าสไลด์ฟันจะดีกว่านะผมอย่างเจ้า จิมสามเอ้ยจิมสาม Close Combat ก็ดีกว่า หรือตัวอื่นๆนะที่เป็นตัวสาย raid เหมือนกันน่ะ อ่ะยกตัวอย่างเลยอ่ะฝั่งตรงข้ามเลยอ่ะฝั่งตรงข้าม ผมยกตัวอย่างกันเลยฝั่งตรงข้ามอย่าง ดิวเซิร์ตเกลกุ๊ก ดิวเซิร์ตเกลกุ๊กปืนมันชาร์จนานก็จริงแต่ว่ามันมี sub weapon ที่แบบว่า ยิงได้เลยตันได้เลย ผมจะบอกไงว่าตัว raid ที่ดีมันต้องมีอาวุธ sub ที่แบบว่ายิงตันได้เลยเพื่อที่ใช้ในการเข้าประชิดตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ป้องกันตัวได้ผมได้ครับผมนะประมาณนี้นะผมนะโอเค ก็เหมือนเดิมนะผมนะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม